คลิปนี้มาดูวิธีการใช้งาน clipboard บนแป้นพิมพ์บนมือถือ oppo เราจะใช้งาน clipboard เพื่อส่งข้อความที่เหมือนกันได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องพิมพ์ข้อความที่เหมือนกันทุกครั้ง ยกตัวอย่างเช่น ผมขายของออนไลน์ เวลามีลูกค้าอุดหนุน ผมก็จะส่งข้อความ ขอบคุณนะครับที่อุดหนุน หากสินค้ามีปัญหา สามารถทักหาทางร้าน เพื่อขอเคลมสินค้าได้นะครับ ถ้าวันหนึ่งเราขายของได้ สิบ ออเดอร์ เราเราก็ต้องพิมพ์ยาวๆแบบนี้ทุกครั้ง แต่ถ้าเราใช้งาน clipboard เราก็แค่แตะบนข้อความแล้วกดส่ง จะช่วยเราประหยัดเวลาได้มากขึ้น วิธีการก็คือให้เข้าไปที่แป้นพิมพ์ แตะไปที่ clipboard แตะไอคอนดินสอ กดเครื่องหมายกากบาท พิมพ์ข้อความที่เราต้องการแล้วกดเซฟ วิธีใช้งานเมื่อเราต้องการส่งข้อความให้ลูกค้า ปกติเราต้องพิมพ์ข้อความทุกครั้ง แต่การใช้วิธีนี้เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ข้อความทุกครั้ง ให้เราเข้าไปที่ clipboard แตะบนข้อความที่เราบันทึกไว้ แล้วกดส่ง วิธีนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลา และเราไม่ต้องพิมพ์ข้อความที่เหมือนกันให้เมื่อยมืออีกต่อไป